สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการเจ๊แทนเพื่อนผี
สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการเจ๊แทนเพื่อนผี
เข้ามาแล้วนะคะกดไลค์กดแชร์นะคะเป็นกำลังใจพวกเราด้วยกันนะกับค่ำคืนนี้นะทุกท่านนะอย่างเช่นเคยนะคะอย่าเชื่อเราร้อยเปอร์เซ็นต์ถ้าทุกท่านยังไม่เห็นตัวท่านเองนะคนเชื่อมีคนไม่เชื่อมีโปรดใช้ดุลพินิจวิจารณญาณทุกท่านในการรับชมด้วยกันสิ่งไหนดีเก็บไว้สิ่งไหนไม่ดีปล่อยผ่านเลยไปรับชมเพื่อความสนุกความบันเทิงเท่านั้นนะทุกท่านนะใครยังไม่กดติดตามเพจนะทุกท่านนะกดติดตามเพจให้ด้วยแล้วก็ใครที่ดูทางช่อง YouTube นะจ๊ะฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe นะครับเพื่อเป็นกำลังใจนะฮะให้กับพวกเรานะฮะในการถ่ายรายการแบบนี้ด้วยละกันนะทุกท่านนะเป็นกำลังใจให้พวกเราด้วยกันประวัติที่นี่เป็นยังไงนะฮะเดี๋ยวจะให้ผู้รู้ประวัติมาเล่าให้ทุกคนฟังแล้วกันนะทุกท่านนะใครรู้ประวัติมาเล่าให้ฟังหน่อยค่ะ
ครับผมก่อนก่อนเล่าประวัตินะครับฝากหน่อยนะครับเจ็ดสิบคนแล้วนะครับเบาหน่อยนะครับ
เฮ้ยจะถึงแล้วถึงแล้วใครอยากเห็นสาวในฝันเพิ่มเข้าไปเรื่อยๆแค่หนึ่งร้อยท่านเองไม่
เบาหน่อยนะทุกคนนะ เบาหน่อยเจ็ดสิบแล้วนะ
นะครับ
ยาก
ประวัติที่นี่นะฮะ ก็ทราบตามอยู่ว่าเป็นวัดนะบริเวณนี้นะแต่ก่อนยังมีพระอยู่นะฮะแล้วได้ล้างลงไปเนื่องจากว่า มีพระมาเสียชีวิตอยู่ข้างในนี้กุฏิด้านในนี้โดยที่ไม่ทราบสาเหตุว่า เป็นการผูกคอเสียชีวิตหรือเป็นการเสียชีวิตด้วยตัวเองนะ นะเราไม่รู้เหมือนกันนะไม่รู้ด้วยว่ากุฏิบริเวณไหนที่ทราบประวัติก็จะมีประมาณนี้นะแล้วมีประวัติหนึ่งอะไรนะที่ที่ที่ได้ยินมา
ต้อง
จะต้องอะไรนะ
ทุกท่านที่เนี่ย ต้องบอกว่าต้นไม้เยอะ อันเนี้ยไม่น่ากลัวเท่า เขาจะมีอุบัติเหตุใน โซนแถวเนี้ยบ่อยครั้งแล้ว รถเนี่ยเละกระจายแต่ส่วนใหญ่อะทะเบียนยังอยู่ ทะเบียนรถเขาเนี่ย เขาจะเอามาฝากไว้ที่วัดนี้เอามาตอกติดไว้กับต้นไม้เลย เยอะมากไม่เคยเห็น อุบัติเหตุรถชนเนี่ยผมคิดว่าถ้าเสียชีวิตเนี่ย ร่างเนี่ยน่าจะไม่ครบแน่นอนอะแล้วเขาเอาทะเบียนเนี่ยมาไว้ที่ต้นไม้ที่วัดนี้ด้วย นะครับความเฮี้ยนของเขาก็อยู่ที่ตรงนี้ด้วยเดี๋ยวต้องรอชมว่าถ้า ชุดแบบว่าถ้าเห็นแบบว่าแปลกๆหรือว่า ร่างกายไม่ครบอาจอาจจะเป็นเพราะทะเบียนที่เขามาถวายให้วัดดูแลเนี่ย คือ ตัวแทนของดวงวิญญาณที่เสียชีวิตภายในรถอะ แปลกมากที่นี่ผมบอกให้ ขนลุกเลยไม่เคยเห็นมาก่อนตอกแบบว่าเยอะมากแต่ว่าเราอาจจะถ่ายให้ดูไม่ได้นะครับเพราะว่ามันบางที
นั่นดิ
อยู่ในคดี
ทะเบียนเขา
ทะเบียนทะเบียน
บ้าง
ยังอยู่ในคดีหรือเปล่าก็ไม่รู้นะบางคนพี่เลนเอาทะเบียนเขาไป
มีชื่ออยู่ใช่
search ใน Google อย่างเงี้ยผมขออนุญาตไม่ถ่ายแล้วกัน
ได้ โอเคไปนะฮะเดี๋ยวเราไปเลยแล้วกันตอม
จ้ะ
มาค่ะพี่
เดี๋ยวตอนนี้ขออนุญาตนะครับห้าคนไม่ต้องแล้วนะ
อาพร เฮ้ย
ห้าคนนี้ทุกคนเพิ่มไป
พอไม่ต้องพูดแล้วไป
มาเดี๋ยวนี้พรไปอังกฤษเอง
เออ
ออกโหนกระแสแน่ สวัสดีทุกท่านนะฮะ
โอ้ยเดี๋ยวต้องบอกทุกคนนะกราบประทานอภัยนะวันนี้อาจจะแต่งแค่หน้านะทุกท่านนะถ้าใครอยากเจอแบบชุดเต็มนะทุกท่านนะก็ฝากด้วยกันนะฮะสนับสนุนเขาก็เหมือนสนับสนุนเราโอเคปะ
ค่ะ เดี๋ยวเรา challenge ต่อไปว่าจะเป็นใครนะจ๊ะ
เออ มา
สี่พันท่านครับแชร์ไปครับนะขอบพระคุณมากครับป่ะ พร
จ๋า
ขอคาถามัดใจหน่อย
ฮะ
เบิกเลย
อย่าขำดิ นะ นะโมตัสสะภะคะวะ มึงเป็นไรอ่ะ
ปาก เปล่าเปล่าปาก
นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ
ปากมึงใหญ่อะ
นะเมตตาโมกรุณาพุทธปานีทายินดียะเอ็นดูหลงรักกูด้วยนะโมพุทธายะเพียง สหัสเนโตเทวินโททิปจักขุงวิโสทายิข้าพเจ้าขอเปิดดวงตาที่สามขอเปิดมิติทั้งห้าสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่ปกปักรักษาในที่แห่งนี้จงเปิดที่เปิดทางให้ทีมงานข้าพเจ้าได้รับรู้ได้สัมผัสผีสมุยสิ่งวิญญาณจงออกปรากฏร่างปรากฏกายให้ทีมงานข้าพเจ้าได้รับรู้ข้าพเจ้าขอเปิดด้วยคาถาเบิกเนตรสหัสเนโตเทวินโททิปจักขุง วิโสทายิ
นั่นคิ้วหรือกระจับ
ตอม อะไรไอ้เหี้ย
สามเหลี่ยมกระจับข้าวเหนียว
มึงไม่รู้จักคิ้วโก่งเหรอ
โอ้โห
ไม่สาวคิ้วโก่งอ่ะ
โกงขนาดนี้
โอ้ เฮ้ยตอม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 
โอ๊ย เฮ้ยหลวงพ่อครับ
ได้ยินใช่ไหม
<coughs> ขออนุญาตมาถ่ายรายการนะครับ
ไม่มีหลวงพ่อ
เขาตายที่นี่ใช่เหรอ
ใช่ ใช่มา
อันนี้เสียงดังได้แค่ไหนเนี่ย
ฮะ
เสียงดังได้แค่ไหนเนี่ย
พอประมาณแล้วกัน
แชร์กันไปครับ สี่พันสองร้อย ท่านนะแชร์กันไปถึง ห้าพัน วันนี้ขอน่ารักน่ารักหน่อย
โอ้ยตอม ดูต้นดิ นี่ดูดิ เฮ้ย
เฮ้ยเนี่ย เสียงเหมือนพระป่วยอ่ะ
เฮ้ย
หลวงพ่อ
ไอ้เหี้ย ตอน พระป่วยเขาต้องทำหน้าไงวะ
ฮะ
พระป่วยเขาต้องทำหน้าไงอะ
พระที่เจอวันนั้นน่ะที่เราเจอ บนเขาเขาอะไอ้แทนที่คอเขาเบี้ยวๆอะที่เขาป่วยๆอะแบบนั้นน่ะซีดๆอะ
เฮ้ย
ที่เราเจอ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 มาอีกแล้ว มาอีกแล้ว
นี่นะ
ได้ยินได้ยิน
วะไม่รู้
หมาปะ
ฮะ
โอ้ย
โอ้ยตอมตอมไม่โหลอะไรไม่รู้
โอ้ยเปิดดิ
ฮะ
เปิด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 
นี่นะ เอาจริงเหรอ เฮ้ยกู
เปิดเลยเปิดเลย
ขอเปลี่ยนไฟก่อนเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเปลี่ยนไฟก่อนเปลี่ยนไฟก่อน
จะเปิดจริงใช่ไหม
เปลี่ยนไฟก่อนเปลี่ยนไฟก่อน
โอ้โหแทนอยู่บน โอ้ยนี่นี่ อยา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  อยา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  นี่ไง อย่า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 
เออ ก็ไม่ไม่ดูเหรอ
ไม่เอาไม่ไม่ดีตอนนั้นมึงอย่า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 
ดูนิดดูนิดเดียวเอง
ไม่ได้ ไม่ได้ไม่เอาเรามาไกล
โอเคไม่เปิดก็ได้
อย่าอย่าอย่าแทนโอ้โห
<laughs> เปิดเปิดไม่ออกด้วย
มือ มือมึงไวอะเนี่ย
เปิดไม่ออกด้วย
เอออย่าเลยเขาอาจจะเอาไว้บนอัฐิเขาหรือเปล่า
มา ใช่เราไม่ยุ่งเลย
สี่พันสามร้อยท่านแชร์กันไปนะวันนี้ขอห้าพันได้ไหมครับทุกคนน่ารักอยู่แล้วนะครับผม
ตรงนี้น่าเป็นห้องน้ำ
อุ้ยนี่ห้องน้ำอุ้ยอุ้ยอุ้ยหน้าต่างหน้าต่าง
ตอม
หน้าต่างหน้าต่าง
ใครอยู่ข้างบนน่ะ
มี มีมีมี หรือว่าเป็นดวงวิญญาณที่ผู้ประสบอุบัติเหตุกันวะ
ได้ยินเสียงปะ มาดูมาดู
อุ้ยอันนี้อะไรอ่ะ
ฮะ ตอม ตอมกูหยุดแล้วนะ
กูก็หยุด
กูหยุดแล้วนะ เสียงใครเดินน่ะ
ไม่รู้อยู่ข้างหน้าเนี่ย เว้ย
อะไรอ่ะ
ต้นไม้มันไม่มีดอกไม่มีผลนี่หว่า
เสียงอะไรวะ
เอาแล้วทักทายแล้ว สี่พันสี่ร้อย ท่านน่ารักมากฮะแชร์ไปถึง ห้าพัน นะ ห้าพัน นะครับผมนะ
โอ้โหมึงหัวเราะดังเอ้ยมึงมึงกลืนน้ำลายดังมากอ่ะ
ฮะ มันมันกว้างแดน มันกว้างมากเลย
ตอมตอม
แดนแดนแดนชุดชุดอะไรอ่ะเฮ้ย
เดี๋ยวนะ
เฮ้ย
เฮ้ย
เดี๋ยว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 ล่องนี้ ทุกคนเมื่อกี้อะไรไม่รู้แป๊บ เอาแล้วจ้ามาจ้าขออนุญาตนะลูกหลานถ่ายรายการนะครับเฮ้ยเฮ้ย
เฮ้ยตอม เฮ้ยเฮ้ยเหี้ย ไอ้สัตว์เอ้ย สัตว์ ไอ้เหี้ยกระเทยคว่ำ ไอ้เหี้ย กูก็ไม่รู้ไอ้สัตว์เอ้ยกูก็ก้าวผิด ก้าวแรกไม่เป็นไรก้าวต่อไปคว่ำเลยไอ้เหี้ย
สี่สี่พัน สี่พันหกร้อย
ไอ้เหี้ยมึงต้องกลัวทีสัตว์มึงขำเหี้ยอะไร
โอ้ยกระเดยความเห็นไหมเห็นไหมครับกล้องจับทันนะเมื่อกี้
ก้าวผิดก้าวผิด
สี่พันหกร้อยท่าน
เฮ้ย
ใครวะ
เสียงอะไรห้องน้ำวะ เฮ้ยตอนเนี้ยเสียงอะไรแม่งอยู่รอบกูเลยเสียงแม่งในห้องน้ำแม่งก็มีเนี่ย อะไรอะ ใครหัวเราะวะ
กูไม่รู้เหมือนกัน
เฮ้ยกูได้ยินเสียงคนหัวเราะไอ้เหี้ยแม่งหัวเราะกระเทยคว่ำไอ้เหี้ย ไอ้ตอม กูเจ็บนะเนี่ย
เข้าไปเลยเข้าไปเลย ใครหัวเราะพี่อะ
อุ้ย
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
พี่ เอาไอ้นี่ฟาดหน้าเลย
มีคนอยู่ในห้องน้ำป่ะ
เฮ้ยกูดู
ไปไปไป อันนี้ล้มจริงนะไอ้แทนไม่ได้แกล้งนะเมื่อกี้ผมก็จะหงายนะดูดิดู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 
เนี่ยดูดิใครเขาจะไปแกล้งให้มันถลอกเนี่ย
สี่พันหกร้อยท่านแชร์ไปนะครับโอ้โหถลอกเลยนะเอนโนซินต้องเข้าแล้วนะฮะ สาวพร
ทำไมมึงเอายาแดงให้อ่ะมึงเอาเอตาซินให้ทำเหี้ยอะไร
ได้แผลละห้าร้อยไง
ฮะเอตาซินเอ ฮึ
เมื่อกี้เปิด เปิด
ไม่คิดว่าโจ
มันเปิดอยู่ สี่พันหกร้อยท่านแชร์ไป
อ๋อ
เอ้า
ต้องเปิดตรงนี้
โอ้โหนึกว่ามีคนดัน
ไม่มี
ไม่มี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 
ไม่มี ไม่มี ไม่มีเลยไม่มี
ไม่มี ไม่มี
สักนิดเลย
ไม่มี
แล้วมันคืออะไร นั่นไง มันคืออะไร
ไม่รู้สิ
มันคืออะไรพี่ก็สงสัยมันเปิดได้ไง มันเปิดได้ไง
ไม่รู้
กูก็สงสัยมันเปิดได้ไง ดวงวิญญาณ
แนะ เอาเลยเอาเลย
มาเลยจ้า
ว้าว ประตู
มึงอย่าบอกมึงอย่าบอกนะว่าประตูปิด
มันปิดเอง ปิดเองปิดใส่หลังมึงเลยจริง
มัน เฮ้ยเฮ้ยกูไม่เอาแล้วด้วยวะไอ้เหี้ยประตูแม่งปิดใส่กูเลยอ่ะ
มันรู้ว่าพี่ชอบขี้อ่ะเขาก็เลยแบบว่าปิดไม่ให้พี่ขี้หรือเปล่า
ประตูปิดเองทุกคน เฮ้ย
เขาจะมารู้ได้ไงว่ากูชอบขี้อย่างบ้าหรือเปล่า เฮ้ยประตูมันปิดเองได้ไงอ่ะ
ไม่รู้ปิดเข้าหลังมึงเลยก็ยืนกันอยู่สองคนโคตรน่ากลัวหูแม่งกว้างด้วย
ไอ้ตอม กูไม่ ไม่ใช่กูไม่กล้าขึ้นไปข้างบนน่ะ
ต้องขึ้น
มึงมึงมึงมานำกูไปก่อนได้ป่ะกูกลัวงูทับสมิงคา
ได้ได้ได้มาลองมา
เอาเอาไป
ไปกูมีอยู่
เอาโอเคไปนะสี่พันเจ็ดร้อยท่านนะคะสี่พันเจ็ดร้อยท่านกูกดแชร์ไปเลยกราบประทานอภัยจริงๆนะกราบประทานไปเจ๊เจ๊ขอเจ๊ขอให้ตอมเดินหน้าก่อนเพราะว่าตรงนี้มันมีงูทับสมิงคาเจ๊กลัวงูโอเคปะ
โคตรรักกูเลย
เออไม่ใช่ก็มึงตาดีกว่าไงเฮีย ตอมเสียงอะไรอ่ะ
ครับ ไม่แทนเมื่อกี้ก่อนที่เราจะล้มมันมีมันมีเหมือนเหมือนใช่รูเนี้ย
เมื่อกี้กูเห็นอะไรไม่รู้ด้านบน โอ้ยทำกูเกือบตาย ทอม
โอ้
โอ้ยอุ้ยตอม
ฮะ
ตอมข้างบนมียันด้วยอ่ะ
วิ เอาแล้ว
อุ้ยมีเขียนยันด้วยทุกคนดูดิ
ใช่
เฮ้ยตรงนี้มันเก่ามากเลยเนี่ย
เต็มเลย เก่าโอ้โห
เฮ้ยหรือว่ากูเตะหนีปะวะที่เขาแบบไอ้เนี่ย ดูดิมียันด้วยอ่ะ มียันหึ ที่ปะ
เขาบอกวันนี้วันพระด้วยนะ วันพระด้วยมาวันที่พระเสียด้วย
มา วันนี้มันตรุษจีน
มาวันพระมา
วันนี้มันตรุษจีน
ที่จุดแต่แทนบอกตรุษจีนแต่มีเสียงเสียงคนเคาะอยู่ข้างบนน่ะ
เออเสียงขอด้านบน ตู้เก่ามากทุกคนดูตู้ดิดูตู้ดิไม่ใช่ไม่ใช่อะไรนะเอาง่ายๆนะ
นี่ ตากับยายกูคือ
ฮึ ใครอยู่บน
ไม่รู้
ใครอยู่บน
อยู่นู่นกันหมดอยู่กันสองคน
ขึ้นไปดูขึ้นไปดูตามมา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  ตามมาตามมา ขึ้นไปดูขึ้นไปดู โอ้โหตอมมันไม่มีเหลืออะไรแล้วนะเนี่ย มันไม่เหลืออะไรแล้วอะตอมจะจะอย่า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 
โดนไม่ได้นะ
คว่ำเลยนะมึงถึงกับเสียชีวิตเลยนะตอมนะ อย่า อย่า
แอน
ฮะ
ตะปูตอกฝาโลงปะเนี่ย
เฮ้ยเดี๋ยวนะเขาบอกว่ามีพระเล่นของมาเสียชีวิตที่นี่ปะ
รอยไหม้เนี่ย
มีพระ เฮ้ยเฮ้ย
ไม่ใช่สนิมอย่างเดียวรอยไหม้
มึงมองไปบอกดิเยี่ยมเฮ้ยห้าดอก
เฮ้ยมีตะปูห้าดอกอ่ะมีรอยไหม้อยู่ที่ตะปูด้วย
อือ เอาละ
เฮ้ยชัดเลยนี่แหละตะปูแบบนี้แหละตะปูตอกฝาโลงแต่ทำไมมันมาวางเรียงกันแบบนี้วะ
ไม่รู้ว่าขึ้นมาก็เจอแบบนี้เลยอ่ะ
สี่พัน เก้าร้อยท่าน สี่พันเก้าร้อย ท่านกดแชร์ให้ผมหน่อยคนละหนึ่งแชร์ผมขอคนละหนึ่งแชร์นะทุกท่านนะกดแชร์ให้ผมหน่อยกดแชร์ให้เจ๊หน่อยวิไม่ชินเลยอะ โอ้ยไม่ได้แต่งนานนะอุ้ยไม่ชินอะอันนี้ก็ของตรงเลยหุยแต่ตรงเนี้ยตอมตอมเขามีเขียนยันด้วยแสดงว่าตรงเนี้ยมันต้องแบบ ตอม
เออ เออกูเปล่านะกูแค่เอาเท้าเหยียบนะ
หุยตอมตรงนู้นมีตัวเลข
มี
ไอ้เหี้ยกูเดินไม่ได้แน่เนี่ยเดินกูตกแน่เลยอะ
เดี๋ยวเดี๋ยวกูขอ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 ลองขอลอง
ตอมงั้นกูขอถือไว้อย่างนี้แล้วกันถ้ามึงล่วงลงไปกูจะจับภาพได้ กูไม่เดินกับมึงถ้าเดินกับมึงกูล่วงไปกับมึงแน่ เดินดีๆตอมเดินดีๆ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 หืม
ใครเรียกอ่ะ
อืม
ใครเรียกชื่อใคร
เออตอนนี้ตอนนี้ได้ยินเสียงอะไรไม่รู้อะทุกคน ตอนนี้ได้ยินเสียงอะไรไม่รู้อะ
สองตัวว่ะอุ้ย
เฮ้ย
สองหกสี่ห้า
ฮะ
สองหกหกสี่ห้า ตัวเลข
เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวผมผมซูมให้ดูแล้วกันทุกคนผมซูมให้ดูกันตอม ส่องส่องไฟก่อนตอม นี่นี่นี่ทุกคนแคปเอาเดอร์แคปเอาเดอร์แคปเอาเดอร์ เดินเข้าไปแล้ว เฮ้ยตรงนี้มียันกูสามารถ
เหมือนเขาเอาประตูที่อื่นมาทำนะแทน
ไม่กูจะบอกก่อนยันข้างบนน่ะคือยันเกาะเพชร
อ่ะ
ข้างบนน่ะคือยันเกาะเพชร
เนี่ยเหรอ
อ่า ฮึ ขอโทษ ขอโทษ โอ้ยเหี้ยท้องร้อง ทุกคน ทุกคนกระเทยท้องร้อง ก็เธอหิวข้าว ไอ้กูก็อดความอดอ้วนไงไอ้เหี้ยกลัวอ้วนไงลดความอ้วน
ทีมงาน มีขนมปังมีแยมโลอะไรสักอย่างไหมน้ำตากูแตกแล้วเนี่ยกำลังหล่อเลยท้องเราโอ้โห
กระเทยท้องร้อง
โอ้ย
ไปออกมากินข้าวก่อนเดี๋ยวอีกชุดหนึ่งก็ไป
กระเทยหิวข้าวว้าว ไอ้ตอบเสียงมาจากล่าง
ไม่มีใคร
เสียงมาจากล่าง
ไม่มีใครเลย
เนี่ยเนี่ยเฮ้ย สี่พันเก้าร้อย ท่าน สี่พันเก้าร้อย ท่านกดแชร์ไปก่อนกดแชร์เป็นกำลังใจให้หน่อย หืม
มันต้องมีอะไรซ่อนอยู่วะ
ทอม ฟังเสียงนี้
ท่องอะไรอ่ะ
ไอ้สัตว์มันท่องอะไรอะโฮโยโฮโยโฮโยไอ้สัตว์มันดูมันดูกันนี่แน่เลย
ภาษานี่เปล่าพวก
ไอ้เนี่ยไอ้เนี่ยมึงมึงเคยดูเนี่ย YouTube อะ
อืม
ห้อยเงี้ยห้อยเงี้ยนะ อุ้ยตอมตอม ตอมถอยมาก่อน
ใครวะ กูว่าแล้ว มีกุฏิอีก
เฮ้ยมีใครอยู่นะเอ้ยนั่นไงนั่นไง นั่นไง
มีใครอยู่บนนี้ปะครับ ถ้าเป็นคนบอกหน่อยนะ
ทุกคนอย่าแซวดี ตอมมาถึงเข้าอย่างนี้ ทุกคนแซวกูอ่ะ ทำไมอ่ะโหวันนี้กูนี่แบบ ไอ้เหี้ยกระเทยกระเทยกระเทยคว่ำกระเทยหิวข้าวกระเทยผิดหรอ
โอ้โห
เจ๊ผิดตรงไหนอ่ะเจ๊หิวข้าวเจ๊ผิดตรงไหน
ไม่เมื่อกี้ บรรยากาศมันแบบมัน
เอ้า
อะไรวะ
สัตว์กระมังบิน
จากงูน่ะมันมาเนี่ย
เออ อย่าเลยไปไปดีกว่าไปดีกว่า
มึงเอามันไปกินข้าวได้ไหม
ฮะ
สอไปกินข้าวก่อนสอ
สอง
ไปท้องร้องอย่างนี้ไปกินข้าวก่อน
เอ้าเอกเป็นไงบ้างอะ เอกเป็นไงบ้าง
คนที่สามเหรอ
ไม่ใช่เอกชัยศรีวิชัย
โอ้ย
หมากัด
โหยทีนี้มึงเดินสาม
เอา
ใช่
โหดูสภาพเลย
ทำไมอ่ะ
ก็ตอนแรกคิดกับฮาเลยนะ
ไม่ใช่มึงเดินสาม
กะเข้ามาฮาเลยนะ
เอามันน่ากลัว
แล้วให้กูเดินสองทำขี้เกลืออะไรเมื่อกี้
เอาก็
ก็เดี๋ยวรอบหน้าให้เดิน
เวลาก็จะไอ้นี่อยู่แล้ว
ทำไม
รอบหน้าเดินคนเดียวก็ได้ อีกเพจเนี่ย
โอเค
ก็วันนี้เราเข้ามายี่สิบแล้ว
เอาไปเอา
ไป
ไป
โหเมื่อกี้กลับมาฮานะเห็นโลแล้วไม่อยากเป็นแล้ว
เออ
โอ้ไม่ได้หรอกมึงเชื่อกูดิ
ตอนแรกจะมาเป็นคงจริงเลยนะ ไม่เอาแล้ว
เป็นคงปลอมดีกว่า
โอ้ไม่ไหวแล้ว
อะไรอ่ะ
ไปกินไปกินข้าวเราอะ
อุ้ยเป็นวงเลยอ่ะ
ไม่กำลังแบบว่า feel ว่า
อุ้ย เสียงเสียง
อะไร
อะไรอ่ะ
เสียงไม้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 
รู้
ไม้อะไรอ่ะ
รู้ ไม้แดงมั้งอย่างเงี้ย
โอ้โหเช็คขี้มูกก่อน
เฮ้ยไปไปไป
พี่จอม
ลุยต่อลุยต่อ
ไปไปไป อาวันท่านแชร์ไปนะขอบคุณด้วยนะ ยู วี พี
อาโกอาถึงสัญญาก่อนนะ
แปดนะครับ อ่า
อย่าวิ่งหนีอ่ะ
มา
เขาบอกมียันกูดูอยู่ยันอะไรไม่รู้เต็มเลย
ไปดูปะล่ะ
ยันอะไรอ่ะ
อยากดูก็ไปดูดิ
ยันเกาะเพชรอะไรไม่รู้อ่ะ
อืมกรอบเพชรกันเขาเลย
เฮ้ยมึงไปติดตลกอ่ะเดี๋ยวก็วิ่งกันชิบหายหมด
มึง
เฮ้ยนี่ยันเกาะเพชร
ไอ้โกไอ้โกมึงเอาตะปูมาปิดกระเป๋ามึงหน่อยดีกว่ามั้ง
เฮ้ยไม่เอา
ตะปูปิดกระเป๋าบ้า
อย่าเลยดีกว่า
อย่าโกยามึงเห็นไหมกูบอกแล้วโกยา
โก
โกยา
โกก็เล่นอย่างเงี้ย
นี่ไงโกยา อ่ะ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 
ใส่ไว้
อ่ะดูมัน
เก็บไว้อุ้ย
อุ้ย
ผมไม่เกี่ยวนะผมให้พี่เทอมแล้ว
เอาตะปูกูคืนมา
เอาแล้ว ถ้าเขาเอาตะปูขึ้นมาทำจริงทำไง
โดนแน่
ไม่รู้
ก็คืนเข้าไปสิก็ของของเขา
ฮะ กูไม่ได้เป็นคนหยิบมึงก็เห็นอยู่ไอ้โก้เป็นคนหยิบ
ว่าไอ้ไอ้มึงนี่มันกระดือชิบหายเลย
บอกว่า
เอ้ากูไม่ได้หยิบใส่ตัวเองกูหยิบได้หมดอะ
ไอ้โก้ไอ้โก้
แล้วมึงคิดว่าเขาวางไว้เรียงไว้ขนาดเขาตั้งใจไหมล่ะ
เขามาทำของบอกว่าตะปูพวกตอกฝาโลงทำของได้เนี่ย
ใช่เขาไม่ได้เอามาวางไว้ขายออนไลน์หรอกไอ้สัตว์
เออไอ้โก้มึงไปดูปฏิทินนี้มันมีเลขบอกอยู่อะ
โอ้ปฏิทินไม่ว่ามัน
เออ
พังไหมเนี่ย
ไหน เนี่ยเนี่ยมึงหาเลขตามนั้นก็ได้
กลัวไปแล้วมันจะพัง
เฮ้ย
อ้าว เนี่ยเอาแอบเอาทิ้งเหรอ
โก้
ผมใส่กระเป๋าไว้ให้แล้วทิ้งทำไม
ห้าตัว มังห้าตัวนะ
โก้มึงบอกว่าอะไรนะกูแอบทิ้งเปล่า
เออ
กูยังชี้ให้มึงไปเอาเลขอยู่เลย
ไม่รู้ไม่เห็นไม่ได้มองข้างหลัง
มึงใส่ไม่ดีเหรอ
ใส่ดีดิยัดใส่กระเป๋าพี่เดิมไปแล้ว
ถูกยังไงก็ใช่
หรือว่าคนละดอกวะ
เขาขีดไว้ด้วยอ่ะ
ไหนมึงจัดมากี่ตัวมึงยัดมากี่ดอก
ไม่รู้ว่าอยู่ตรงนั้นอะ
วันหนึ่งวันหนึ่ง
ห้า
เฮ้ยเล่นเป็นเรื่องตลกเฮ้ย
ห้าดอกมั้ง
มันไม่ตลกอะเนี่ย
มีสี่ดอกเองอันนี้หนึ่ง
อ๋อเขาขอไว้อันนึงแหละมั้ง
อ่ะเก็บไว้เขาหนึ่งอ่ะโอเค
คิดในแง่ดีเก็บไว้ให้เขาอันนึงแหละเขาเขา
อย่างนี้มันก็ไม่ครบสี่มุมมาดิ
มึงจังดี
มันห้าอัน
เขาตอบไงห้าอันวะอ๋อหัวด้วย
หัวหนึ่งแล้วก็
ซ้ายขวาสี่มุมอ่ะ
ตามมุม เออ
เขาขอไว้อันนึงแหละมั้ง
อ่ะงั้นอ่ะ
ไปหยิบมาเล่นทำไมตะปูอ่ะ
งั้นเอาให้เขาอันหนึ่งเอาให้
อย่าไป
ไม่ได้
เขาอันหนึ่ง
หยิบมาเล่นเลยมันไม่ดี
เฮ้ยคืนเถอะขอร้องเอาคืนเถอะ
ไม่ได้หยิบมาเล่น
มึงให้โก้ไปวางดิมึงให้โก้ไปวางดิกูไม่ได้เป็นคนหยิบมา
คุยกับเขานี้
ไม่ได้หยิบมาเล่นหยิบมาเล่นอะไรหยิบมาให้พี่เทิงอุ้ยไข่บ้าไปนั่งเล่น
เออ
ไปกันต่อเถอะตรงนี้เขาเดินเร็ว
ตะปู
ไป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 อีกกดหนึ่งไปกดหนึ่ง
ไปไป
นี่นะมีสี่อันนะเขาใส่ไป
กดไหน
โอ้ยอย่าโคตรน่ากลัวเลย
น่ากลัวดิเดินไปดูเฮ้ยนี่ห้องอะไรอ่ะ
เฮ้ย ไหน
อันเนี้ย
อุ้ยเราคิดสงสัยทำไมอ่ะ
อยากรู้เรามาสำรวจอ่ะ
ห้องน้ำมั้ง ใช่ปะ
เออ
เฮ้ยเขานั่งสูงจังวะ
อันนี้ที่ล้างจังแน่เลย
นี่โต
แชร์ไป
อุ้ยอุ้ยอุ้ย
ไปจับทำไมอ่ะ
กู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 
เฮ้ยเฮ้ยตกใจ
อย่าด่ากันเองดิ
อ๋อพี่เทิง
อะไร
อ๋อมีเพื่อนแล้วเต็มเลย
อืม
โอ้โหไม่ใช่ตอกฝาโลงแล้ว
อันนี้ไม่ใช่อันนี้ดอกเล็ก
เออคนละดอกเว้ย
ไหน
อันนี้ดอกใหญ่
อุ้ย เฮ้ยตะปูเดินได้ไอ้โก้
ตะปูเดินได้
ตะปูเหี้ยเลยเดินได้
มันกิ้งมาทางนี้กูได้ยินเสียงอ่ะกิ้งกิ้งเลยนั่งกิ้งเลย
ไม่รู้มาเสียงอ่ะ มันมีเสียงอ่ะ
เฮ้ย
ไอ้โก้เขาบอกให้กูเอาคืนมึงเอาคืนเลยมึงคนเอามากูไม่ได้เอามา
ไม่เอาอะไรใส่เก็บไว้
กูยังมาเถียงอะไรกันเรื่องตะปูเนี่ย
เก็บไว้เก็บไว้ กรุณาถอดรองเท้ามีขีดสกปรกถอดรองเท้าก่อนเข้านะ
อุ้ยอุ้ย
อะไรอ่ะ
ที่ต้องระดับเนี้ยนะมีระดับเนี่ย
อ่า
โต๊ะแบบนี้เคยโดนมาหลายที่แล้ว
ไหนโอ้ตัวโยกเหรอ
ใช่ยกป่ะ
ใช่ แล้วทำไมใช้เท้าอะโก
โก้ใช้มือดีดีดี
โอ้โห
ถ้ากูเป็นเป็นคนไม่รู้จักมึงกูเข้าบ้านมึงกูไปเอาตีนเหยียบเงี้ยมึงชอบปะ
ชอบ
เอ้า เออดีชอบก็ชอบ
อุ้ยอุ้ย
เฮ้ยโอ้ยเหยียบตีนไอ้สัตว์
ไม่ใช่นั่นผมเหลือนะ น่ะ
เฮ้ยทำไมไม่ใช่ใช่ใช่
ผมแดงก็ด้วยแหมอีสานเป็นคนแบบว่าสายฝอไหมโก้
ไม่ใช่ฝั่งนี้ไม่ใช่สายแดงฝั่งขวานี่
เฮ้ยอะไรยาวๆวะ
เหมือนผมเลย นี่นี่นี่
เฮ้ยกูกลัวนี่ว่ะ
อะไรเป็นอะไรผวาอะไรกันตั้งแต่เข้าไปเนี่ยผวาอะไรกัน
อันนี้อะไรอ่ะ
อันนี้คืออะไรวะ
หอระฆังวะ
เออคล้ายหอระฆัง
อุ้ย
ไม่รู้นะคล้ายๆผมคนน่ะ
เฮ้ยเหนื่อยใจว่ะ
อะไร
ไม่รู้อ่ะมันมี
โอ้ยเหงื่อท่วมมือเลยกูกลัวจัดอะ
ไปต่อไปต่อห้าพันสามร้อยท่านขอบคุณนะ ยู วี พี นะ
เอาแชร์ไป
เฮ้ยขอบพระคุณ ห้าพันสามร้อย ท่านนะเดี๋ยวพรุ่งนี้เจอสาวในฝันของพี่เทิง
ไอ้คิดไม่ใช่ไม่ใช่ผมว่ามันคาบไหมวะ
เสียงอะไรวะ
หยุด ใครอะ
ใครอะไรอะต้อง ใครอะไรอะ
ได้ยินเสียงเหมือนรองเท้าแตะดีดส้นอะแปะแปะแปะ
นี่มีมีคนเดียวแสงเท้าแต๋วเนี่ยเอาเด็ก
ไม่ใช่โก้กี้โก้ไม่เดิน
ไม่ไม่มีดีดก็ไม่ดังของผมอ่ะ
เขาบอกมีพระเสียชีวิตไม่ใช่เหรอ
ใช่
ใช่
ไอ้ไอ้บอกเขาผูกคอแต่
เฮ้ย
โยนทิ้งทำไมอ่ะ
เก็บมาไม่ถือเองอ่ะไม่กูถือมากูก็เหนื่อย
โอ้ยเล่นอะไรกันวะเนี่ย
กูก็หนักดิ
เฮ้ย ชัวร์ตามของ
อะไร
นี่ไง
อุ้ย
อุ้ย เจิม
กูบอกแล้วพี่เดินตามมาเฮ้ย
เฮ้ยเฮ้ยคนนอน ผมนอนเลย
เอาไปหนี เฮ้ยแม่งโยกโยกคางเลยอ่ะ
มึงไปทางไหนอะมึงไม่กลับทางเดิมอะ
มึงไปทางเดียวกันดิกู
เขานอนแล้วนะมึงเห็นไหมตอนแรกเขานั่งอยู่
เฮ้ยเฮ้ยลุกขึ้นเฉยเลย เขาลุกขึ้นเลยต้องมึงเอาลงมึงเอาลงมึงเอาลง
เมื่อกี้เขานั่ง
มึงเอาลง เอาลง
เป็นอะไรเป็นอะไร
เขาลุกเขาลุกจากที่นอนน่ะ
ไอ้กูแล้วเขาจะนอนได้ยังไงอะ
ตอนแรกมันตั้งอยู่ตอนนี้มันนอนแล้วว่ะ
ใครครับพระอาจารย์เหรอถ้าพระอาจารย์ลุกลุกมาเลยนะ
เออ
เราจะนอนอยู่ตอนเนี้ย
มึงกูไม่กล้าจับหรอก
มึงเอาขึ้นเลยต้อง เอาขึ้นเลยเอาขึ้นให้เขาเลย
ถ้าพระอาจารย์ลุกลุกมาเลยเฮ้ยโกยาอย่าไปยุ่งกับเขา
นี่
เดี๋ยวเขาก็หงายท้องเนี่ยมึงไปกด
มาขวางอยู่หน้าห้องไอ้ต้อง
เนี่ย
ไม่ใช่ล่วงเก้าอี้ไปแล้วเหรอ
เออเมื่อกี้มันลุกชัดเลยเมื่อกี้ลุกเลย เฮ้ยได้ยินได้ยิน
ได้ยินปะ
เดี๋ยวเขาก็ลุกมาตีกับบานมึงอ่ะ
ห้าพันห้าร้อยท่านเห็นว่าเป็นลุกคาตาเลยอะ
อย่าลุกพระจันทร์นอนให้สบายเถอะใช่พระเปล่าก็ไม่รู้
อยู่กับพ่อไอ้สัตว์
อยู่กับพ่อกูก็ไปดูเลยเหี้ย
เฮ้ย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 
มันไปไง เออมึงไปทางเดียวกันดิไอ้เหี้ย
ไอ้เหี้ยไปช้า
ไปทางไหนวะเนี่ยไอ้เหี้ย
โอ้
กูก็กลัวหลง
กูไม่รู้ไปทางไหนอะ
เฮ้ยไปดูดิ
ขยับต่อหน้าเลยขยับต่อหน้าเลย
ไปดูดิต้องเข้าไปดูดิ
ไอ้มันดีเลยเก้าอี้แม่งขยับเองอะเมื่อกี้
เฮ้ย
ไอ้โก้ไปดูดิ
เป็นไงล่ะมึงบอกให้เขาลุกอะ
ไอ้เหี้ย ขาตาเลย
กูไม่เอาแล้ว
อุ้ยทุกคน
เป็นไงมึงบอกให้เขาลุก
เป็นไงอะ ไอ้ต้อง
มึงเอาตีนไปเขี่ยเขาอะ
มึงเล่นตีนกับเขาไอ้โก้
กูไม่ได้ กูขอโทษครับผมไม่ได้ตั้งใจครับ
อยู่ไม่ได้แล้วขนลุกหมดแล้ว
นี่ อย่านะมึงอย่าออกมานะ
ไอ้โก้มึงก็รู้วัดว่าเขาเขาของจริงอยู่แล้ว
มึงอยู่แค่ในห้องมึงนะ เฮ้ยเดินไปดูอีกทีเดินไปดู
เออดิ
จะมีลูกหลานหรือญาติโยมมาบริเวณนี้นะเขาอยากจะออกมาทักทายหรือเปล่าหลวงพ่อ
อีกที นี่นี่ เขาบอกว่าชัดเจนตั้งเองอัตโนมัติเลย
ฮะ
ไอ้เหี้ยไม่ใช่เก้าอี้นวดมันตั้งเองอะไรอ่ะ
หมดเวลาแล้วมันลุกมั้งไปดูไปดูเดินไปดู
ใครกดเวลาโอ้โห รุ่นนี้ไฮเทคเกินเนี่ย
ไอ้ต้องมึงเป็นไรอะ
โอ้ยไม่ไหวแล้วติดติดอึดอัดวิ่งไม่ทันเขาเลยเนี่ย
มึงมองอะไรไอ้ก้อ
ไม่หาต้นที่มันมีไอ้ต้องมันบอกอะ
หาอะไรวะ มึง
อยู่อยู่ข้างล่างเขาไม่ให้ส่อง
อ๋อ
ไอ้ทะเบียนมันติดจะดีหลายอัน
ต้นต้นต้นที่มี
เฮ้ยกูได้ยินเสียงคนพูดอะไรไม่รู้อ่ะ
เธอเป็นตุเป็นตานะ
จริง
พูดว่า
เงียบ
หนีห่าวมั้งไอ้สัตว์ เหี้ยมันก็ตลกไอ้สัตว์
ไม่ใช่
นี่มึงฟังนี่เนี่ย
โอ้
ไอ้กูบอกดิตื่นทั้งวัดแล้ว
เนี่ยได้ยินนะ
เอ๊ะเอ๊ะ ไอ้เหี้ยก็มึงบอกให้กูเบาๆ
มึงกูจิตจิตใจกูอะไม่ได้สบายใจเลยนะเนี่ยกูจะบอกให้นะ
ไอ้โก้เอ้ย
ไอ้เหี้ยจะได้กลัวน้อยลงถ้าใช้แอะแอะมันจะดูน่ากลัวน้อยลง
อ่ะพูดแอะแอะดิ
แอะแอะเห็นปะ
ไม่ไม่กูให้ผีพูดดิแอะแอะดิ ไม่ไม่ไม่เล่นด้วยไม่เล่นด้วย
ไม่ไม่เล่นด้วยไอ้สัตว์
ไม่เล่นด้วย
ถ้าเป็นผีหลวงพ่อที่เสียชีวิตหรืออะไรนะ
อ่ะจริงๆ อันเนี้ย มึงมึงก็ปั่นกูก็กลัวตอนนี้เถียงกันหมดแล้วเนี่ย
ลองพูดแอะแอะหน่อย ไม่พูด อุ้ย เสียงอะไรอะ
เสียงอะไรวะ
อีกทีขอทีครับ
ป่าป่าไปขออีกทีป่ะ
ขออีกที
เข้าไปดู ต้องไปเฮ้ย ไปไปดูเข้าไปดูเข้าไปดูข้างบนไม่มีอะไร เข้าไปดูเลยเข้าไปดูเลย
เข้าทางไหนได้
นี่เข้านี่
ไม่ได้
เข้าไม่ได้
เขารู้กันปะ
ไม่จะรู้
ไม่รู้ตัน เนี่ยห้องแค่นี้
ไหนไหนเขาดูก่อนดิ เฮ้ยกูว่าไปต่อยเพจดีกว่าห้าพันห้าร้อยท่านไปต่อยเพจเพจอะไรวะ
โอ้โหผีก็จะหลอกมาต่อยเพจ
มันหมดเวลาแล้วเดี๋ยวมันเดินไม่รอบเร็วๆรีบเลยขอบคุณด้วยนะยู
เพจไหน
วี พี แปดแปดนะ
เดี๋ยวพรุ่งนี้รอดูสาวในฝันของพี่เธอนะครับ
อุ้ยมันขายเจ็ดคน
ครบแล้ว
ไม่ครบแล้ว
ไป
เอาหนูเหรอหนูหนูเฮียอะไรไม่ใช่
เฮ้ย เฮ้ย ไปต่อมุ้นไปต่อมุ้นไปเปิดมุ้น
ระวังตะปูนะ
ที่สองครับครอบครัวผีที่สอง
อ่ะทุกคน
ข้อสองข้อสอง
ทุกคนทุกคนไปต่อกันที่ครอบครัวตรงนี้พอไรโก
มันยังเดินไปได้อีกป่ะ
ไปน่าจะไปได้อีกดูดิดูมึงดูความสนของมัน
ไปได้อีกเหรอ
ไม่เอาเผื่อเจองู
เออดีมันฉลาด
ว่ามีงูเอ้ย
อะไรอีกอะ
คุณฝากกดถูกใจโพสต์นี้แล้วก็ไลฟ์สดนี้ด้วยนะครับ แล้วก็ทาง ช่องทาง YouTube ด้วยละกันใครยังไม่กดติดตามกดถูกใจด้วยละกันครับ tgf ขีด
อ่ะ เพจไหนต่อครับเพจ
ครอบ
โพสนะครับผม
ครอบครัวผีพี่สอง
ครอบครัวผีวีสองนะครับขอบคุณด้วยนะ
ไปต่อ
ยังเหลือหลายจุดนะเพื่อน
ขอบคุณด้วยนะ ยู วี ไอ พี แปดแปด นะครับขอบคุณด้วย
เฮ้ยแต่เมื่อกี้เขาพูดว่าอะไรนะ หนูเหรอ
ก็เมื่อกี้กูบอกเดี๋ยวรอดูสาวในฝันพี่เธอไงหนู
เฮ้ยเหี้ยน้องจอยเหรอ
เอาจะไปพูดเองนะ
ไม่ใช่
พูดเองนะเธอนะ
ไม่ใช่
พูดไม่ได้พูดเลย
ใช่ไหมมึงได้ยินไหม
ใช่เขาบอกสาวในฝันพี่เทิงพี่บอก
ไม่ใช่
น้องจอยเลย
น้องจอยเหรอ
ไม่ใช่
นี่ตัดไปลงได้นะผมถามเมื่อกี้สาวในฝันพี่เทิงนะน้องจอยเห็นป่ะ
โอ้ไปไปครอบครัวผีวีสองทุกคนขอบคุณ ยู วี พี แปดแปด ด้วยครับผมวันนี้ขอบคุณทุกคนมากเลยเดี๋ยวไปเจอกันครอบครัวผีวีสองตอนนี้เลย
รีบมาเดี๋ยวไปต่อ